สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้เราก็เครียดๆอยู่เนาะ ไม่ได้มาเล่านิยายวายเลย แกะพัสดุอะไรก็ไม่ได้แกะเลย <laughs> สรุปว่าวันนี้ก็จะมาแกะพัสดุ อุ้ย สรุปว่าวันนี้ก็จะมาแกะพัสดุติ่งนะคะ ความจริงมันก็ไม่ได้ติ่งมากหรอก มันคือสติกเกอร์แบบ สติกเกอร์ตัวน้อยๆ เอาไว้แปะกระดุมกระดาษ แป๊บนึงนะคะทุกคน ขอหยิบ ตัวท็อปของเราก่อน คืองี้ค่ะทุกคน คือเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเราตัดสินใจที่จะซื้อ iPad เนาะ <laughs> ทางชีวิตคือไม่เคยใช้เอ่อของ Apple เลย iPhone ก็ไม่เคยใช้ iPod อะไรเอ่ย ไม่เคยใช้ ก็คือว่าพอดีว่ามันต้อง ใช้ทำงานแบบใช้ทำโปรเจกต์ใช้เข้าโรงงานเราก็เลยตัดสินใจซื้อ iPad แต่ก็ไม่ได้ซื้อแบบแพงมาก ซื้อ iPad Gen เจ็ด ซึ่ง Gen แปด กำลังจะออกเดือนกันยานะคะ ที่เขาแว่วๆกันมา เรารีบอะเรารีบใช้ก็เลยแบบซื้อ Gen เจ็ดละกัน ไม่เป็นไร พอถ้าทำงานแล้วก็มีเงินก็อาจจะซื้ออะไรดีกว่านี้โอเคค่ะทุกคน นี่เราจะเอาสติกเกอร์มาแปะเคส iPad เรานะคะ ซึ่ง iPad เราสั่งไปแล้วที่ U Studio ของมหาลัยประมาณสองอาทิตย์ได้ เราก็ไม่แน่ใจว่าอาทิตย์หน้าจะได้ไหม ถ้าอาทิตย์หน้าได้เราก็จะมาตัดคลิป เออแบบ ลองใส่ iPad กับเคส ที่เราตกแต่งเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ตัดคลิปลงให้ทุกคนดู ถ้ายังไม่มาก็เลื่อนไปอีกค่ะทุกคน <laughs> แต่วันนี้เราจะแกะสติกเกอร์ให้ทุกคนเห็นกันนะคะ เราซื้อมาจาก Shopee เดี๋ยวเราต้องไปกดรับสินค้าเนาะ ขอตรวจเช็คก่อนแล้วกัน ไม่อยากแกะแบบนี้เลยอะ เออ เรา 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 เราซื้อจาก Shopee มาในราคา เอ่อ ทั้งหมดอะ เจ็ดสิบตัวมัน หนึ่งร้อยบาท ค่าส่งลงทะเบียน สี่สิบบาท อี เอ็ม เอส ประมาณ หกสิบ ไม่ก็ แปดสิบ เราจำไม่ได้ละ ซึ่ง อี เอ็ม เอส กับลงทะเบียนจาก นู่นมานี่ก็ไม่ ไม่นานนะ เราสั่งวัน เราสั่งประมาณวันอะไรวะ วันจันทร์ อังคาร พุธ วันนี้เป็นวันพฤหัส ก็ไม่ ไม่ถึงกับนานนะ เพราะว่าเขาส่งมาวันอังคาร ประมาณสองวัน ก็นี่นะคะ สำหรับสติกเกอร์ที่เราสั่งมา ทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทรวมค่าส่ง คือเราแบบ ไม่เครียดค่าสติกเกอร์ร้อยหนึ่งเลย เครียดค่าส่งสี่สิบบาท แม่งไม่ ไม่ ไม่ชอบค่าส่งอะ ทุกที่จะเป็นแบบ เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็น อ่าแล้ว นี่เขาใส่บับเบิ้ลแบบนี้มา ก็จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะคะ ตัวเย็กๆ อ่าเล็กจริงๆ น่ารักด้วย ก็จะมาเห็นไหมคะ เป็นเริ่มลืมบอกนะคะว่ามันโฟกัสไหม เราลืมบอกนะคะว่าเราสั่งสติกเกอร์ เอ็กโซ มา เพราะฉะนั้นถ้าใครที่คาดหวัง <laughs> ว่าจะมีวงอื่น <laughs> น่าจะไม่มีค่ะ เพราะว่าเราสั่ง เอ็กโซ มาวงเดียวเนาะ ความจริงเราก็แบบติ่งแจ็คสันติ่งก็อตเซเว่นนะ แต่เราไม่ได้สั่งมา นี่ไง มีตัวเย็กๆด้วย โอ้โห เย็กมากเลยเจ้า น่ารัก มุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งมากเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราไว้เก็บ มีแบบ อันนี้น่าจะเป็นคุณดีโอนะคะ ถ้าเราจำไม่ผิด ตัวนี้ใครอ่ะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวเราให้ดูคุณดาโอ ไม่โฟกัสเลย อันนี้ใครก็ไม่รู้จำไม่ได้ อืม ช่างมัน แล้วก็เขามีกระดาษโน้ตมา โน้ตเล็กๆ โน้ตเล็กๆ นะคะ อันนี้น่าจะเป็นของแถมปะ แต่สติกเกอร์เล็กมากอะทุกคน แบบ แต่ก็น่ารักนะ มีสติกเกอร์ที่แบบว่าเป็น นี่ อันนี้คุณจงแดแน่นอน อันนี้คุณชันยอน ทุกคนคือไม่เห็นอะมันเล็กแบบจริงๆ คุณซูโฮนะคะ คุณดีโอ ไม่แบ็กยอน เห็นไหม มันจะโฟกัสยังไงวะ อ่ะ ลองลองลองอันนี้ได้ไหม อืม ทุกคนโฟกัสแล้ว เมื่อกี้มันไม่โฟกัส เอ่อ นี่ อันนี้จะเป็นคุณชันยอนนะคะ ชันแบ็กเลย เดี๋ยวเราจะติดชันแบ็ก แล้วก็อันนี้นะคะ เจ็ดสิบตัวที่เราสั่งมา ในราคาหนึ่งร้อยบาท บวกค่าส่ง สี่สิบบาท หนึ่งร้อยสี่สิบบาท มาเทกันเลยดีกว่า มานับกันไหมว่าถึงหนึ่งร้อยไหม ทุกคนจะรำคาญเราปะ ไม่เป็นไร รำคาญกดสกิปเหมือนเดิมค่ะทุกคน อีอีอ่า นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ขี้เกียจนับอะ ไม่ถึงร้อยก็ช่าง ช่างมันเถอะ เออ แต่ทุกตัวตรงนี้คือน่ารักมาก นี่แบบเยอะแยะละลานตาไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มมาเริ่ม create กันดีกว่าว่า เราจะแปะอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวขอ stop ไปก่อนนะคะ เคส iPad ที่เราจะเอามาติด เดี๋ยว ไปรอดูผลสำเร็จเลยละกันว่าเราติดสติกเกอร์เสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง ตอนนี้ยังไม่มี iPad นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> นอกจากแปะ เคส iPad กับสติกเกอร์แล้ว วันนี้เราก็เลยมีของมาเสริมเนาะ พอดีว่าที่มอเราจัดงานเกษตรแฟร์ เราก็ไปเดิน ไม่ได้ซื้อต้นไม้หรอกค่ะ ไปเดินดูเลโก้ เราก็ได้เลโก้อันนี้มาเล่น แต่เราไม่ได้แกะเลโก้นี้นะคะ เราจะมาแกะ อันนี้ เป็นการ์ดโลโม่นะคะ เอ่อ เรื่อง ปรมาจารย์ลัทธิมาร เราก็จะโมเมว่าเป็นของติ่งเลยละกัน <laughs> เพราะว่ามันไม่ใช่หนังสือนิยายเนาะ ก็เป็นแบบการ์ตูน โฟกัสไหม คือเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่า อันนี้ไม่น่าถูกลิขสิทธิ์หรอก เพราะว่ามันเป็นการ์ด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร การ์ดเลโม โลโม อะไรสักอย่างหนึ่ง เราเรียกไม่ถูก เอ่อ ซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีทั้งหมด สามสิบ พี ซี เอส ก็คือน่าจะ สามสิบ แผ่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราซื้อมาทุกคน เราซื้อโปสเตอร์ <laughs> มาแปะห้อง ประเด็นคือไม่รู้ว่าแปะตรงหรือเปล่า เหมือนจะแปะเอง เพราะว่าเราสายตาเอียง ช่างมันเถอะแปะไปแล้ว เออ เพื่อไม่ให้เป็นการเสีย นาฬิกา พาม เสียเวลา เราแกะกันเลยเนาะ ก็ความจริงมันมีไอ้ photobook อะ เหมือนจะเป็น photobook ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงเราไหม เราพยายามพูด ให้ดังที่สุดแล้วนะคะ ที่หอเราดังมากไม่ได้เดี๋ยวโดนฟ้อง ก็คือว่าความจริงมันมี photobook เหมือนจะเป็น fan meet แล้วก็มีอะไรเกี่ยวกับ เซียว เซียวจ้าน อี้ป๋อก็ไม่รู้ แต่มันแพงอะ สองร้อยกว่า แค่เราซื้อโปสเตอร์ซื้อของอะไรพวกนี้มาก็ หลายร้อยแล้ว นี่นะคะ ทิ้งไป เดี๋ยวเรา ขอเก็บคัตเตอร์ก่อน แม่ไว้ใจตัวเอง <laughs> นี่คือแกะยากมาก โอ้ย นี่นะคะ มีทั้งหมด สามสิบ แผ่น เราจะเทออกมา ว่าเอ้า เอ้า ประเด็นคือ เอ้า หายไปไหน โง่เอง เทผิดด้าน โอ้ เราดูรูปแต่ละรูปแล้วนะคะ มันเหมือนจะเป็นแฟนอาร์ตเนาะ ถ้าไม่นาน เอ่อ ขอคิดก่อนว่าจะเก็บไว้ไหม หรือไม่เราก็อาจจะ เอ่อ ซื้ออีกกล่องหนึ่งมาแจก ไม่ใช่อันนี้นะคะ เอ้ย เก็บก่อน เลท <laughs> ติดเลทเดี๋ยวโดนแบน ก็ เราคิดก่อนว่าเราจะเอาอันไหนแจก <laughs> จะเป็นอันนี้ หรือว่าจะเป็น เอ่อ อีกแบบหนึ่งที่เป็นรูป อีปอกับ เสี่ยวจ้าน การ์ดมันก็แข็งอยู่นะคะ เท่าที่เราดู มันก็แจกได้แหละ แต่ทุกคนจะคุ้มหรือเปล่า แบบว่าเราแจกให้แผ่นหนึ่ง เราค่าส่ง ยี่สิบ บาทอะไรแบบเนี้ย มันก็ไม่คุ้มเนาะ หรือว่าจะให้คนละสองแผ่นสามแผ่นดี คิดก่อนว่าจะให้ร่วมกิจกรรมอะไรแจกยังไงดีกว่า ก็เดี๋ยวเราให้ดูรูปทั้งหมดนะคะ สามสิบ แผ่น อย่าไปคาดหวังนะคะ มันก็ไม่ใช่รูปที่แบบว่า <laughs> เป็น เอช ดี หรือว่าอะไรมาก อย่าไปคาดหวังกับมันเลย แค่ดูพอได้แบบดูพอจิ้มได้ก็โอเคละ ไม่รู้ว่าอันนี้แบบเขาไปก๊อปรูปมาหรือเปล่า นี่ นี่นะคะ เอ่อ บอกอีกครั้งนะคะว่าอันนี้ไม่ใช่ของแท้ของลิขสิทธิ์หรือว่าอะไร อันนี้เป็นเหมือนจะเป็น เอ่อ ของแฟนเมด ก็คือแฟนทำ แบบแฟนทำเองแบบร้านค้าทั่วไปเอามาขายเนี่ย นี่รูปนี้เป็นแนวนอน เห็นปะ แบรดแบรดอะ พี่เว่ยแบรดมาก เราต้องกลับหัวยังไงอะ แต่เล็กแต่น้อย เฮ้ย หล่อนะรูปเนี้ย เอ้ย อันนี้ก็น่ารัก รูปนี้เรทมาก อันนี้หล่อมาก ทั้ง หลานจ้านแล้วก็เว่ยอิง รูปนี้ตอนไหนอะ เฮ้ย หลานจ้านอยู่กับกระต่าย อันนี้ในถ้ำปะ ไม่รู้เหมือนกัน น่ารักอะ อันนี้ก็น่ารัก หมดยังเนี่ย หมดยัง รูปสุดท้ายคือรูปอะไร เฮ้ย อันนี้ขอสปอยนะคะ อันนี้เป็นรูปที่แบบว่า มันมีเอ่อปรมาจารย์ลัทธิมัน ที่เป็นนิยายไต้หวันมั้งที่เป็นเล่มไม่แน่ใจว่าเล่มญี่ปุ่นหรือไต้หวันที่เขาจะมีรูปอันเนี้ยที่เป็น เล่มที่สามหรือ เราจำไม่ได้ว่าเล่มสามหรือเล่มสี่อ่ะ เออถ้าใครยังน่าจะดูกันหมดแล้วนะปรมาจารย์ลัทธิมันอาจจะ คนที่อ่านก็อาจจะอ่านบ้างเลยยังไม่ได้อ่านมันจะเป็นเอ่อฉากในนิยายที่เขาสปอยมาว่าเป็นฉากที่ ที่หลังจากศึกกิงตะวันใช่ไหมที่เหวยอิงกลับมา มันก็จะมีนัด รวมพลตระกูลใหญ่อะที่ที่ที่ จินกวางเหยาอะ แบบให้ให้พ่อเป็นคนจัดเหมือนเป็นประเภทอะไรนะงานล่าล่าภูตผีอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แล้วก็เหวยอิงอะ ปิดตาเป่าขลุ่ย เพื่อเรียกปีศาจอยู่บนต้นไม้แล้วหลานจ้านก็มาขโมยจูบ <laughs> มันก็เป็นประมาณนี้แหละเป็นเป็นเป็นถ้าในซีรีส์ก็จะเป็นที่ เหวยอิงปิดตายิงธนูอะแต่ความจริงก็คือในนิยายเหวยอิงก็คือปิดตาขึ้นไป ล่าภูตผีด้วย ก็นี้นะคะรูปนี้ยาวเลย อันนี้จะไม่แน่ใจว่ารูปตอนไหน จุดสีม่วงๆนี่ตระกูลเจียงนะคะเจียงเฉิน เราชอบสีม่วง เพราะฉะนั้นคือเราให้อภัยเจียงเฉินเสมอ เว่ยอิงตอนเป่าขลุ่ยอันนี้น่ารักมากเลยเนาะ พื้นหลังสีม่วงเราก็ชอบ ครบสามสิบรูปยัง เสี่ยวผิงกู้ค่ะใช่ไหมกับเว่ยอิง อืม เราไม่รู้ว่าเราแบบเราจับให้คนดูแบบ ยังไงเพราะว่าเราไม่ได้ดูกล้องเลยเราดูแต่รูปข้างนอกขอโทษนะคะทุกคน อันนี้เหมือนจะเป็นในอนิเมะป่ะ ไวอิงหลานจ้าน อันนี้ซือจุ๋ยป่ะอีกคนนึงเราจำชื่อไม่ได้อะที่เป็นเพื่อนกับซือจุ๋ยแล้วก็อันนี้ เอ่อ จิน หลูหลัน จิหลิงใช่ไหม หลัน โอ้ยพ่อคนพ่อคนหนัง อ่านี้แม่งยังรออ่ะ โคมความจริงมันเป็นโคมกระต่ายใช่ไหม ถ้าเราจำไม่ผิด เขาอันนี้เขาเอามาจากอนิเมะปะอันนี้เหมือนจะเป็นรูปสุดท้ายนะคะทุกคน ใช่แล้วอันนี้รูปสุดท้าย ก็จบกันไปแล้วสำหรับ สามสิบ รูป ก็ทันหรือไม่ทันก็ขออภัยด้วยค่ะทุกคน ก็นี่นะคะ จะเป็นกล่อง คือกล่องเนี้ยแบบไว้อิงอยู่ข้างบนแบบดู ดูเมะมากอะแต่ความจริง ไว้อิง เคระนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ไม่น่ามีอะไรแล้ว ก็ ปิดคลิปไหม โอเคค่ะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ฝาก กด ไลค์กด แชร์แชร์ไหมไม่ต้องแชร์ก็ได้กดกดกดติดตาม เราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะบาย คลิปนี้น่าจะตัด ต่อจากตอนที่แล้ว <laughs> ก็คือยังไม่ได้ลงเพราะว่าต้องตัดคลิปให้หมดก่อนแป๊บนึงนะคะจำได้ไหมที่ ก็ต้องจำได้ดีว่าเพราะว่ามันติดกัน เราติดสติกเกอร์เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวจะให้ดูเคส iPad ที่เราติดสติกเกอร์เสร็จแล้ว แป๊บนะ ขอหยิบก่อน <laughs> นี่นะคะทุกคน เราติดสติกเกอร์เสร็จแล้วแล้วก็เอาใส่ถุงไว้รอ iPad นั่นเอง ตอนนั้นเราติดไว้ก่อนเพราะว่า iPad ยังไม่มานี่เดี๋ยวเราจะซื้อสติกเกอร์เพิ่มนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้สั่ง เก็บเงินไว้กินข้าวก่อน เดี๋ยวรอ <coughs> มีเงินเราค่อยสั่งต่อนะคะเออเราติดสติกเกอร์แบบตามใจเราเลยมันก็จะดูรกๆหน่อย ส่วนที่เรามาแบบอัดวันนี้ก็เพราะว่าเราได้ iPad แล้ว <laughs> แป๊บนึงนะ นี่ เอออันนี้เราซื้อที่ศูนย์ U Store ของมอ มันก็จะเป็นส่วนลดนักศึกษาเนาะ ลดประมาณ เจ็ดแปดร้อยประมาณนี้ ถ้าใครจะสั่งทาง แอป Apple Store เอ้ยแอปนั่นแหละแอป Apple Store ที่เป็นเว็บเว็บนะ ก็คือก็ได้ส่วนลดเท่ากัน แต่เขาจะมีสลักชื่อด้านหลังด้วย สามารถสลักชื่อได้ แล้วก็ น่าอาจจะได้ไวกว่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าอันนี้ก็รอนานมาก คือความจริงคือเราไม่ได้สั่งสีนี้ เราสั่งสี silver สีเงินไป เพราะว่าอยากให้มันเข้ากับ เคสเราเนาะ ก็คือมันน่าจะสวยอะสีเงินกับเคสสีม่วงอะไรเงี้ย แป๊บนึงนะคะทุกคน เราโม้ต่อนะคะ คือเราสั่งไปประมาณวัน พุธที่แล้ว พุธที่ ประมาณสามอาทิตย์อะพุธที่สิบหก สิบห้า สิบหก กรกฎาคมประมาณนี้ วันนี้วันที่หกกรกฎาคมคือประมาณสามอาทิตย์ ตอนแรกเขาบอกเราว่าประมาณสองอาทิตย์ คือเราก็แบบโอเคสองอาทิตย์รอได้ เพราะว่าเราจะใช้ทำงานเข้าโรงงาน สรุปคือเราก็ไม่ได้ไปเข้าโรงงาน แม่งโคตรเฟลอะเราก็เลยแบบรู้สึกหัวร้อนหน่อยๆ แล้วทีเนี้ยวันนี้เขาก็บอกว่า สี Space Gray สีเทาอะเข้าแล้ว จะรับเป็นสีเทาไปเลยไหม เพราะว่าสีเงินนั้นน่าจะยังไม่มีกำหนดเข้า เออเราก็แบบว่าโอเคงั้นเอาสีนี้เลยละกัน เพราะว่าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องสีอยู่แล้ว แต่แม่งจะเข้ากับเคสเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าซื้อเคสมาก่อนแล้วเราชอบสีม่วงไง แต่ก็โอเค แล้วก็นี่นะคะ เราซื้อเป็น Apple Pencil มาด้วย แล้วคือทีเนี้ยถ้าเราซื้อหน้าร้านก็คือเขาจะแกะซีลแกะออกเพื่อตรวจสอบตัวเครื่องเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้มากรีดซีลออกให้ดู เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาพามเสียเวลาเราก็มาแกะเลยละกัน อันนี้คือเขากรีดเพื่อแกะให้เราดูแล้วนะคะ เขย่าแม่งโทรศัพท์จะตกปะวะ ดูดิ ไม่ได้ออกง่ายนะทุกคน อืม ออกยากมาก อืม คือเราลืมบอกว่าเรานอกจากเราซื้อมาแล้ว <laughs> ตอนแรกเราจะเอาฟิล์มมาติดเอง ประเด็นคือ โอเค เขาแบบมีบริการติดฟิล์มให้ เราก็ให้เขาติดมาให้ เป็นความโชคดีของเราที่ให้เขาติดมาเลย ตอนแรกเราจะเอามาติดที่ห้องเอง แต่ทีนี้คือเขาแกะปุ๊บเหมือนฟิล์มมันแตก เราก็แบบ เออ เป็นความโชคดีที่ถ้าเรามาแกะเองฟิล์มแตกแล้วเราก็คงเคลมไม่ได้อะไรเงี้ย ใช่ แล้วเขาก็เอาฟิล์มอันใหม่ให้ ซึ่งตัวเครื่องก็นี่นะคะ เราเช็คหมดแล้ว เขาแกะให้เราเช็คก็เช็คหมดทุกอย่างเรียบร้อย เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าเอามาทำงาน แค่แบบมีทำงานก็ว่อนเวอร์เยอะแล้วแกะออกเลยนะคะ นี่มันแกะง่ายมาก อันนี้จะเป็นทุกคนก็น่าจะดูแบบรีวิวมากันแล้วเนาะ มันจะมีสายชาร์จ แถมมาให้แล้วก็เป็นอะแดปเตอร์ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบคู่มือ แล้วก็จะเหมือนเราเคยเห็นรีวิว เขาจะมีสติกเกอร์มาให้ด้วยมั้ง อยู่ไหนวะ หรือว่าไม่มี เอ๋ ไม่มีเลย แป๊บนึงนะคะ นี่ตัวสติกเกอร์อยู่นี่ สติกเกอร์แปะข้างหลังเหรอ เราก็คงไม่แปะหรอก เก็บเข้า โอเค คู่มือเสร็จแล้วเราก็ดูตัว iPad กัน นี่นะคะ เป็นสีเทาก็สวยแหละ สวย มันสวย เราเห็นของเพื่อนมาแล้วมันสวยมาก อันนี้จะเป็นตัว <coughs> ปากกา เดี๋ยวเราจะแกะปากกาออกมา นี่ Apple Pencil อ่า เวอร์หนึ่งนะคะ ก็จะมีหัว แล้วก็มีที่ที่ชาร์จ เขาก็แนะนำเรามาแล้ว แต่ความจริงเราอยากจะบอกว่าเออพี่ไม่ต้องแนะนำค่ะ หนูดูอันนั้นมาแล้ว ดูออนไลน์มาแล้ว เยียอืม อันนี้จะเป็นตัวปากกา ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ เราไม่ได้มารีวิวนะคะทุกคน เรามาเปิดให้ดูเฉยๆ เออ อาจารย์เราเคยเล่าให้ฟังว่าทำปากกาหล่น <laughs> แล้วคือ สามพัน กว่าลอยหายวับไปกับตาเพราะว่ามันเล่นไม่ได้ เดี๋ยวเราจะแกะ อันนี้ออก หรือเปล่า ไม่แกะดีกว่า ก็สำหรับวันนี้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูป แปะไปให้ข้างหลังแล้วกันตอนใส่เคสแล้ว <laughs> โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ ที่เรามาดูเราแบบบ่นอะไรก็ไม่รู้ แล้วหลังจากนี้เราได้ iPad แล้วเราก็อาจจะรีวิว นิยายง่ายขึ้น มั้งค่ะ แล้วเราก็จะพยายามหาเวลามารีวิวให้ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ